รถเข้าใหม่รอการปรับสภาพสวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตสวยๆ รอบคันแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี แนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ คันนี้ก่อนปรับสภาพจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้นุชพาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้อย่างลึกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่าบอดี้ต่างๆนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ด้านหลังมาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังมีมาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาเรทผ่อนนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่าง และฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ และชมคลิปนี้ให้จบด้วยรับรองคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ไปรับชมรายละเอียดในตัวรถคันนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่โกดังสามนะคะ ที่เก็บรถอีกที่หนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ พามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่าก่อนปรับสภาพนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เจอคันหนึ่งสวยมากเลยพี่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แต่ว่าได้ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เหมือนตัว S Sport เลยนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ นุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ กับ Toyota Altis นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทนะคะ คันนี้ไม่ใช้งานเดิมแท้โรงงานเพียงแค่ หนึ่งแสน นิดๆเท่านั้นเองนะชุดแต่งเดิมโรงงานบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวจบเลย ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ออกกับนุชในคลิปนี้ออกศูนย์บาทเลยไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะคะ วันมารับรถเอาน้ำมันเต็มถังไปเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะ รับรองคันนี้สวยคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะเพิ่งรับเข้ามาเลยนะ ก่อนอื่นขอย้ำอีกทีนึงนะคะ คันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพนะอาจจะมีบางอย่างที่โดนถอดออกไปทำความสะอาดอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้มารีวิวเพียวๆให้เห็นเลยนะในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยได้เป็นชุดโครเมียมเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยกันชนด้านหน้าเนี่ยอยู่สภาพสวยๆสมบูรณ์เลยนะคะ มาพร้อมไฟหน้า multi reflector นะคะ โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันหนาสวยๆเลยกันชนเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะคะสะกิดหินแต่อย่างใดนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะโป่งซุ้มล้อก็เช่นเดียวกันนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสี two-tone สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางเนี่ยลูกค้าบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วมันยังมันยังมีการใช้งานได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากได้ตัวยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยววันมารับรถเดี๋ยวนุชเปลี่ยนเป็นปี ยี่สิบสาม ให้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ สวยๆแบบนี้มีมาให้แล้วนะใครที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport แต่ราคาสูง วันนี้ลูกค้าได้เพียงแค่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ได้ชุดแต่ง ตัว S Sport มาทั้งหมดแล้วนะคะ ในราคาเพียงแค่ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆ สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆ สีเดิมโรงงานสวยๆ กริบๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านข้างตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจกเดิม part เดิมทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่ากระจกมองข้างได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ กระจกด้านหน้าก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคิ้วกระสาคันนี้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วเรียบร้อยสวยๆนะคะ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกด้านข้างก็ได้เป็น part เดิมโรงงานนะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้ได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะอาจจะมีตรงเบาะตรงนี้นะคะ อาจจะมีเก็บร่องเก็บงานให้เล็กๆน้อยๆนะคะพี่นะแต่ตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหน้าตัวรถเนี่ยสภาพสมบูรณ์ด้านหลังก็เบาะเดิมโรงงานสวยๆเลย ตรงนี้อาจจะไปทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะพี่ๆค่ะ ฟังก์ชันด้านในเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ D เอ่อ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ระบบแอร์ปรับมือนะคะ เป็นเกียร์ออโต้คอนโซลตรงกลางอยู่สภาพสวยๆเลย body ภายในตัวรถเนี่ยเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ฟังก์ชันก็ค่อนข้างเต็มแล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลด้านหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ โครงสร้างตัวซอกประตูคันนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสวยๆ ไม่มีการโดนเปลี่ยนประตูมาแน่นอนนะคะ แผงประตูด้านข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะสวยๆไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็เสา บี นี่นะคะ เสา บี นะคะ หัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวแผ่นเพจเดิมโรงงานนะคะ หัวน็อตอยู่สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะคะสำหรับด้านข้างสวยๆเลยสีคันนี้นะคะ สีเดิมโรงงานด้วยกระจกรอบคันก็ได้เป็น part เดิมเช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ กว้างมากๆเลยนั่งสะดวกสบายนะได้เป็นเบาะผ้า ซึ่งข้อดีของเบาะผ้าเลยนะ เวลาจอดนะคะ ตากแดดนะไม่ร้อนนะตัวรถเนี่ยดีเลยนะคะ แล้วก็เบาะผ้าไม่มีช้ำไม่มีถลอกขีดขาดเลยนะคะ สวยๆเดิมๆภายในตัวรถก็ค่อนข้างเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่ ชาร์จแบตให้ด้วยด้านหลังนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถคันนี้เก็บงานเสร็จนะคะ หรือว่าใครอยากดูรายละเอียดตรงเก็บงานเสร็จเนี่ยแวะมาดูเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะหรือว่าโทรติดต่อเข้ามาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะ มารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังคันนี้นะคะ ได้ชุดแต่งสวยๆ สเกิร์ตสปอยเลอร์มีมาให้หมดเลยนะคะ คุ้มเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี แต่ตัวชุดแต่งเนี่ยได้ครบแล้วเรียบร้อยสวยๆ แบบนี้เลยราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะอ่ะมารับชมกันต่อไฟท้ายเดิมสวยๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลย เดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ สภาพสันเหลี่ยมคมๆสีเดิม สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะ สปอยเลอร์ด้านหลังก็มีมาให้เท่ๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม สวยเดิมนะคะ แล้วก็ตัวไฟเบรกเนี่ยตรงด้านนี้นะคะ ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ กระจกด้านหลังได้เป็น part เดิม นี่เลยนะคะพี่ๆท่านไหนกำลังตามหารถ Altis ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยราคาค่อนข้างจับต้องได้เลยนะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ เป็นรถบ้านนะสวยๆเลยพี่ๆคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่ได้ไปนะคะผ่อน หกพันแปดร้อย บาทได้รถสภาพนี้ถือว่าคุ้มแน่นอนเลยค่ะพี่ๆนะคะภายในกว้างๆนะคะ ตัวภายในไม่มีช้ำเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะ นี่คือสภาพที่ยังไม่เก็บงานนะคะเพิ่งรับเข้ามาเลยนะ ตอนนี้ก็คือสภาพเนี่ยดีมากเลยนะ อาจจะมีตัวเบาะที่ถอดไปทำความสะอาดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ซอกประตูทั้งสี่บานนะรอยเมกอาร์คนะคะ หรือว่าหัวน็อตเนี่ยอยู่สภาพเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะ แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานทั้งหมดเลยภายในกว้างๆนะคะ สวยๆ สันเหลี่ยมและคมๆ เห็นได้ชัดนะคะ และในส่วนของบอดี้รายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวนุชพาชม เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนะคะ เสาบีหัวน็อตเดิมโรงงานสวยๆนะคะ แผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูก่อน นะหัวน็อตอยู่สภาพเดิมนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสติกเกอร์ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ให้เห็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะมารับชมกันต่อ นี่นะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้เป็นนะคะ ตัวไมล์เดิมโรงงาน หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมโรงงานด้วยนะคะพวงมาลัย multifunction สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเลยนะ หน้าจอนะคะ เชื่อมต่อนะคะ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม ได้นะ และก็สาย ยู เอส บี ก็มีให้นะคะ ลูกค้านี่สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวระบบแอร์นะคะ ปรับมือเนี่ยนะคะ ปรับได้สี่ระดับแอร์เย็นฉ่ำด้วยนะคะ ลูกค้าสวยๆนะ แล้วก็ตัวเก๊การใช้งานเนี่ยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นรถนะคะ รถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ภายในคอนโซล หรือว่าจะเป็นในส่วนของที่บังแดดก็อยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ไม่มีช้ำ ตัวไฟหน้าก็เปิดปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่สวยๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ คุ้มแน่นอนค่ะพี่ ได้เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลย บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคัน รับประกันโครงสร้างให้นะคะ คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอน และที่สำคัญขายออกไปแล้ว เรามี warranty ให้อีก สามสิบ วันหลังการขายค่ะพี่ๆใช้ไปรถเกิดปัญหา มีปัญหาตรงไหนนะคะนำเข้ามาให้หนูดูแลได้เลย สามสิบ วันนะคะ แต่รับรองซื้อออกไปแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ รถของเรานะคะ ก่อนที่จะรับเข้ามาที่เพชรยนต์เนี่ยมีการตรวจสอบมาอย่างดีแล้วนะคะ ว่าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะอ่ะไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันต่อนิดนึงสำหรับคันนี้ว่าสภาพตัวห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ Duo วี วี ที ไอ เดิมแท้สี่สูบนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะบอกเลยว่าตัวห้องเครื่องเนี่ยเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่าโครงสร้างหลักเนี่ยนะคะ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ การันตีมาให้คันหน้าอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ สวยๆแบบนี้การันตีมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นรอบคันหรือว่าห้องเครื่องนะคะ รับประกันมาให้แล้วเรียบร้อย หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ รอยเมคอาร์ครอยกลมๆเหรียญกลมๆนะคะเมคอาร์คต่างๆ รอยกลมๆต่างๆ สติกเกอร์ติดตั้งจากโรงงานคันนี้ก็ยังมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ สรุปให้อีกทีนึงนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเลยตลอดอายุสัญญา พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า บาทเท่านั้น ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะคะ สวยๆ กริบๆนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แต่ได้ชุดแต่งนะคะ ตัว S Sport รอบคันสวยคุ้มแน่นอน ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้าเลย ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกคนเดียวจบนะคะ โทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างเลย ขอแค่ไม่มีประวัติติดแบ็คลิสต์บูโรเท่านั้นนะคะ ซื้อมารายได้อยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดันให้จบเลยนะคะ ใครสนใจรถมือสองนะคะ หรือว่าอัลติสมือสองสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ อัลติสมือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ